สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ vlog ไปทำผมนะคะ วันนี้เราก็จะไปทำสีผมใหม่กัน เพราะว่าดูดิสีผมเดิมมันไม่ได้แล้วเห็นปะแบบเดี๋ยวจะไปเที่ยวอะไรเงี้ยมันแบบมันไม่ได้แล้วจริงๆ ก็จะไปทำสีผมใหม่กันนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปดูนะคะว่า จะไปทำสีอะไรนะคะ ก็คือเปิดโพสใน IG แล้วว่าแบบ เพื่อนช่วยเลือกหน่อยสิแกแบบเลือกไม่ได้ว่าจะทำสีอะไรอะไรอย่างงี้ แต่ว่ารอบนี้ก็ขอแบบสีเดินๆเลยเพราะว่าสีเก่ามันเรียบร้อยไปนิดนึงอะไรอย่างงี้อ่ะ ก่อนจะไปทำผมนะคะ เราก็ต้องมาแต่งหน้ากันนิดนึงเพื่อความ ปังนะคะ หลังจากทำผมเสร็จจะได้แบบถ่ายรูปเซลฟี่อะไรอย่างงี้ แต่ว่าเราไม่ชอบแต่งหน้าหนักนะคะ แบบมันต้องไปนั่งนานเราต้องใส่แมสเข้าใจป่ะเราจะไม่แต่งหน้าหนัก เราใช้แค่3อย่างแบบ3อย่างจริงๆ1นะคะ คือ Tarte นะคะ เป็นคอนซีลเลอร์ของ Tarte อันนี้รู้สึกจะเป็นเบอร์ อะไรวะ มันเขียนว่า Light Matte อะ ประมาณ29มันเขียน29 N Light Matte นะคะ เป็นของ Tarte มันเป็น contour concealer นะคะ แต่ว่าดีดีมากนะ ขอ recommend เพราะว่ามันปกปิดดีมากจริงๆ คือเราแทบไม่ต้องลงรองพื้นเลยอะคือเราแต้มแบบตรงที่เป็นสิวแล้วหน้าก็จะธรรมชาติมาก อันนี้แนะนำให้ทุกคนไปตาม อันที่2นะคะ ก็คือเป็นอันนี้ เป็นครีม cheek นะคะของ Canmake ก็คือเราใช้เบอร์ CL08 เพราะรู้สึกว่า มันแจ่มแล้วมันก็ดูแบบเลือดฝาดอะไรอย่างงี้คือดีนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ เป็น item สุดท้าย เวลาแบบ ไม่อยากได้อยากได้แบบปากแบบแดงแต่ธรรมชาติแบบ แต่ว่าหลุดยากอะไรเงี้ย ก็จะใช้แบรนด์นี้นะคะ เป็นของ Oh My Tint นะคะ ก็ใช้เบอร์ 02 วันหลังจะมาเปิดนะว่ามีลิปของอะไรบ้าง มีเยอะมาก บอกเลยบอกมีเยอะจริงๆ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งกันเลย นี่นะคะ ก็ใช้กระจกของ Happy Sunday นะ เป็นการแต่งอย่างแรกนะ ก็ ลงตรงที่มีรอย ป้ายขึ้นมาทีเดียวนะ แบบจุ่มทีเดียวแล้วก็ดูนะคะ ก็อย่างตรงนี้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 อ่ะ เห็นปะ ก็มีแค่นี้ แล้วก็ลงคางนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ข้างนี้ก็จะลงตรงนี้ อ่ะ ประมาณนี้ แต่ใช้แล้วรู้สึกว่าสิวไม่ขึ้นเพิ่มอ่ะ มันปังมาก แต่ตอนนี้หน้าแห้งมากนะคะ เพราะว่าใช้ยาอยู่ ใช้ยาของหมอสิวอยู่ เดี๋ยวจะมาบอกว่าของแบรนด์อะไร แล้วก็ใช้ดีจริงๆ เพราะว่าเราใช้แล้วหน้าแห้งแล้วสิวก็ไม่ค่อยขึ้นนะ เพราะว่าหน้ามันแห้ง แต่ว่ามันก็ต้องดูแลหลังจากที่หน้าแห้งอยู่ดีนะ อ่ะ เดี๋ยวเกลี่ยให้ทั่วก่อน คือเกลี่ยง่ายมาก ปกติจะมีฟองน้ำใช่ปะแต่วันที่รีบๆอ่ะ ใช้มือเลยเว้ย เนี่ยใช้มือเกลี่ยอย่างเงี้ย เห็นปะ เนี่ยแค่ใช้มือนะ มันก็เนียนแล้วอะเนียนมาก เนียนจริงๆ อ่ะ อันนี้ยังไม่ได้เกลี่ยหรอ เดี๋ยวเกลี่ยให้ดู หน้าคือคนละสีเห็นปะ เกลี่ยอีก เกลี่ยขึ้นไป ใต้ตานิดนึงใต้ตาอ่ะเห็นปะ เนียนมากนี่ขนาดแต้มทีละจุดนะนี่ ตรงจมูกเห็นปะ เป็นคนแบบจมูกแดงไม่รู้ทำไม อ่ะ ไม่ต้องไปกลัวนะคะว่าสีมันจะไม่สม่ำเสมอกันทางหน้าหรือเปล่าไม่เพราะว่าเรามีอันนี้นะจะทำให้ดูแบบทุกอย่างสม่ำเสมอแล้วเราก็จะทาแค่ตรงนี้เพื่อให้ดั้งมันโด่งด้วยนะเห็นปะดั้งมันก็จะพุ่งออกมา เวลาทาคอนซีลเลอร์มันก็สามารถ contour ไปได้ในตัวเดียวกันนี่มันก็จะแบบดั้งพุ่ง อันนี้เป็นของ Handmade นะคะก็ ทีแต้มหนึ่งทีเท่านั้น เราใช้นิ้วกลางนะทุกคนไม่ได้ด่าใครแต่ว่าชอบใช้นิ้วกลางขนาดแล้วก็แต้มลงไปแบบบนนี้ เห็นปะ แล้วก็ ปาดออกปาดออก ค่อยๆปาดนะคะค่อยๆปาด ให้มันแบบอารมณ์เลือดฝาด แค่นี้แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน ง่ายมากทุกคนอันนี้ทำตามได้เลยสำหรับคนที่แบบ ไม่ได้ต้องการแบบปกปิดหนักมากหรือว่าแบบ แค่แบบต้องการแต่งหน้าเบาๆก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็แค่ทาลิปนะ ทาอย่างนี้ ให้มันแบบเดี๋ยวนี้เขาฮิตแบบทาลิปเกินปากนิดนึง ปังเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ โอเคเห็นยัง ก็ประมาณนี้เนาะ หน้าก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวทุกคนจะไม่ชิน คือแต่ก่อนก็ไม่ได้ใส่แว่นนะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปทำสีผมกันทุกคนสีผมเดิมก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดู ประมาณนี้เลย คือเอาง่ายนะตอนนี้ใช้มืออยู่เพราะว่าไม้เซลฟี่ไม่รู้หายไปไหน ไม้ที่ไว้อัดคลิปอะ เนี่ยผมยาวมากเดี๋ยวไปดูนะคะว่าจะเป็นยังไงไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะอ๋อขอบอกก่อนว่าไปทำที่ร้านลาฟาร่าสาขาบางบอนนะคะก็คือใกล้บ้านสุด โอเคไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ
นี่นะคะ ในที่สุดเราก็ตัดสินใจทำนะคะ แล้ว นาน ไอ้นะคะ เราก็จะทำเป็นสีเขียวนั่นเองนะคะแต่จะไปดูว่าแบบเขียวประมาณไหน ส่วนนางก็ทำชมพูบานเย็น เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง อันนี้ก็ตัดก่อนนิดนึง โอเคคนเยอะมาก อันนี้อยู่ร้านลาฟาร่า โอเค เดี๋ยวมาดูว่า จะปังหรือ <laughs> ต้องปังสิ โอเค ทุกคนแล้วเจอกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ปรับสีไอ้นี่อยู่ตรงโคน หัวที่มันขึ้นมาใหม่อะมันเป็นสีดำใช่ไหม กำลังปรับอยู่ส่วน ของท่านชายนะคะก็เป็นสีไอ้นี่ละ กัดอ่ะ เออนางก็นั่งหน้าเซ็งๆเบื่อเหม็นน้ำยา นี่นะคะคือสีหลังจากที่แบบว่าฟอกเสร็จ เตรียมลงสีก็จะได้สีออกมาประมาณนี้ นะคะกำลังได นะคะทุกคนถึงบ้านแล้ว นี่คือ สภาพสีผมนะคะ แบบว่า no filter เดี๋ยวให้ดู ก็เป็นสีประมาณนี้เลย แบบเขียว คือมันก็แบบไม่ได้ไม่ค่อยนีออนนะ แบบ เขียวอะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ มันก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวถ่ายให้ เป็นไงทุกคน โอเคไหม สีนี้ ปังไหม สวยนะ ชอบมาก สีเขียวแบบประมาณนี้ น่ารักมาก คือแบบมันไม่ได้ดูน่ารัก แต่ว่าแบบมันเข้ากับการแต่งตัวเราพอดี เพราะว่าแบบ ชอบใส่สีดำใช่ป่ะ แล้วสีเขียวมันก็จะตัดสีดำแบบ สวยอะคือดี สีนี้คือดื้อมากบอกเลย โอเค ก็จบคลิปกันนะคะ แค่นี้แล้วกันหนู ใครชอบสีผมแบบนี้ก็ไปทำตามกันได้นะคะ ทำที่ร้านลาฟาร่า สาขาบางบอนนะคะทุกคน โอเค สีผมแบบ ปังปุริเย่มาก โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ